ง่ายออกไปได้ป่ะ ไปห้อง เดินทางเป็นวันว่างของเราจะเดินทางกันไปแล้วก็วอร์มเครื่องกันไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็วอร์มเครื่องวอร์มยางไปก่อน แวะเติมลมกันที่ปั๊มปตท.นะก็เป็นที่ที่เรา เลือกที่จะเข้าห้องน้ำดื่มกาแฟเติมลมแล้วก็เข้าเซเว่นนะ ครับผมไปหลังเขื่อนครับ ครับผม
บัตรผ่านเข้าออกนะครับ
ครับผม3 คันครับ
ขึ้นบัตรนะครับ
ครับผม นี่เดี๋ยว ที่ถ่ายรูปกันนะครับผม เป็นไงครับทริปเล็กๆของเรา
สุดยอดครับเป็นทริปที่สนุกมากครับ
เออ